อริยะอัฏฐังคิกมรรคนี่แลเป็น ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาทางดำเนินได้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ มรรคมีองค์แปดก็คือ ย่อลงมาได้สามก็คือศีลสมาธิปัญญา ย่อลงมาได้สองก็คือสมถะวิปัสสนา ย่อลงมาในหนึ่งเดียวก็คืออานาปานสติ ที่เรามาพูดกันเรื่องสมถะวิปัสสนาเนี่ยจริงๆก็คือเนี่ยก็คือเรื่อง มรรคมีองค์แปดนั่นแหละแต่พูดโดยย่อ แปดอย่างย่อย่อลงมาได้สองก็คือสมถะวิปัสสนา ถ้าย่อลงมาหนึ่งเดียวก็คืออานาปานสติ ทำความเข้าใจตัวนี้ก่อนนี่คือวิธีที่จะทำเรือนน้อยๆเหล่านั้นให้กระจัดกระจายเรี่ยรายเกลื่อนกลนไปเนี่ยพวกบอกว่าต้องขจัดให้ถูกวิธีเนี่ยวิธีก็คือมีวิธีเดียวก็คืออริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นการแตกรูปธรรมะออกมา พระองค์ว่าเพราะมีสิ่งที่ไม่ตายสิ่งที่ตายจึงมีทางออก พระองค์ว่ามันมีอยู่เนี่ยธรรมชาติที่มันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเนี่ยมันมีอยู่ ทางออกไปจากสิ่งที่ตายจึงมีเนี่ย พระองค์ว่าภิกษุทั้งหลาย สิ่งซึ่งไม่ได้เกิด อชาตังไม่ได้เป็นอภูตังไม่ได้ถูกอะไรทำอกตังไม่ได้ปลูกอะไรปรุงอสังกตังมีอยู่ สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่สิ่งที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงมันมีอยู่ ถ้าหากว่าสิ่งที่ไม่ได้เกิดไม่ได้เป็นไม่ได้ถูกอะไรทำไม่ได้ถูกอะไรปรุงจะไม่มีอยู่แล้วไซ การรอดออกไปได้สำหรับสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงก็จะไม่ปรากฏ ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ยไม่มีผู้บอกว่า ทางที่เราจะออกไปจากสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงก็จะไม่ปรากฏ ภิกษุหลายเพราะเหตุมีสิ่งซึ่งไม่ได้เกิดไม่ได้เป็นไม่ได้ถูกอะไรทำไม่ได้ปลูกอะไรปรุงนั่นเอง การรอดออกไปได้สำหรับสิ่งที่เกิด ที่เป็นที่ถูกอะไรทำ ที่ถูกอะไรปรุงจึงได้ปรากฏอยู่ เพราะมีธรรมชาติที่ไม่เกิด ไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงมีอยู่การออกไปจากสิ่งที่เกิดที่เป็น ที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงจึงปรากฏอยู่ ผมบอกว่าใครๆไม่ควรเพลิดเพลินต่อสิ่งที่เกิดแล้ว เป็นแล้ว เกิดขึ้นพร้อมแล้วอันปัจจัยกระทำแล้ว อันปัจจัยปรุงแต่งแล้วไม่ยั่งยืนปรุงแต่งเพื่อชราและมรณะ เป็นรังโรคเป็นของผุพังมีอาหารและเนติคือตัณหาเป็นแดนเกิด ใครๆไม่ควรเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่หรือปรุงก็คือขันธ์ห้านั่นแหละ ปรุงแต่งสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไรปรุงแต่งเพื่อชรามรณะเพื่อแก่และตายเนี่ย ขันธ์ห้าเนี่ยรูปเนี่ยเป็นรังของโรคเป็นของผุพัง เดินไปสู่ความดับเดินไปสู่ความแตกสลายเนี่ยลองลองพิจารณาดูตัวเราเนี่ย เกิดมาแรกๆก็เป็นเด็กอ่อนนอนหงายนอนแบเบาะ ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา โตเป็นหนุ่มเป็นสาว เริ่มมาสู่วัยกลางคนเริ่มมาสู่วัยชรา ผมหงอกขาว ฟันหลุดร่วงตาฝ้าฟาง ที่สุดก็เดินไปสู่ความดับเดินไปสู่ความแตกสลาย มองให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าขันธ์ห้ามันเป็นอย่างนี้ ส่วนการออกไปเสียได้จากสิ่งที่เกิดแล้วเป็นต้นนั้นเป็นธรรมชาติสงบ ไม่เป็นวิสัยแห่งความตรึกเป็นของยั่งยืน ไม่เกิดไม่เกิดขึ้นพร้อมไม่มีโศกปราศจากทุรี เป็นสิ่งที่ควรไปถึง เป็นที่ดับแห่งสิ่งที่มีความทุกข์เป็นธรรมดา เป็นความเข้าไปสงบระงับแห่งสังขารเป็นสุขดังนี้ คือเป็นสิ่งที่เราควรจะไปให้ถึง ก็คือธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ยเพราะมันเป็นธรรมชาติที่สงบ ตรงนี้ไม่เป็นวิสัยแห่งความตรึกเนี่ยคิดเอาเองไม่ได้ตรงนี้ต้องเดินตามหนทางก็คือหนทางมีอยู่ก็คือ อริยมรรคมีองค์แปด ทางที่จะไปถึงธรรมชาติตรงนี้ ผมว่าเป็นสิ่งที่ควรไปถึง เป็นสิ่งที่ดับแห่งความทุกข์ สิ่งที่มีความทุกข์เป็นธรรมดาเป็นความเข้าไปสงบระงับแห่งสังขารเป็นสุขดังนี้ ไอ้สิ่งตรงนี้ไอ้สิ่งที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเลยผมว่าสิ่งนั้นน่ะ หาพบได้ในกายนี้ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเนี่ย ที่บองตัดมาประสูติเนี่ยก็คือโลหิตสะเมื่อก่อนเขาเป็น ฤาษีใช่ไหมได้สมาธิอยากไปหาที่สุดของโลกเนี่ย ก็เหาะไปนั่นแหละไม่กินไม่นอนไม่ขับไม่ถ่ายไม่เหาะไปตลอดร้อยปี เพื่อจะไปหาที่สุดของโลกเนี่ย ตายคาสมาธิได้ไปเกิดเป็นเทวดาพระเจ้าก็ขึ้นไปแสดงธรรมให้เทวดาฟังเนี่ย สิ่งที่เป็นที่สุดของโลกเนี่ยพบว่าหาพบได้ในกายนี้ พบว่าแน่เธอที่สุดแห่งใดอันสัตว์ไม่เกิด ไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อาบัติ เราไม่กล่าวว่าใครๆอาจรู้อาจเห็นอาจถึงที่สุดโลกนั้นด้วยการไป แน่เธอในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ ที่ยังประกอบด้วยสัญญาและใจนี้เอง เราได้บัญญัติโลก เหตุให้เกิดโลก ความดับสนิทไม่เหลือของโลกและทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทไม่เหลือของโลกไว้ดังนี้แล ที่บอกเราต้องมาศึกษาให้รอบรู้ในตัวเราเนี่ย จบตรงนี้วางตรงนี้ได้ก็คือเนี่ยที่สุดของโลกไม่ต้องไปหาที่ไหนเนี่ย มาศึกษาให้รอบรู้เนี่ยตัวเรามาศึกษาให้รอบรู้ว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่เรา มาศึกษาให้รอบรู้ว่าอายตนะหกช่องทางเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่เรา วางตัวนี้ได้ก็ออกจากโลกได้แล้ว โลกคือความมืดบอดความหลงนี่แหละ คำว่าโลกของพระเจ้าเนี่ย นี่ผมบอกว่า สภาวะที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเนี่ยมันหาพบได้ในกายนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปหาที่ไหนเนี่ยบอกว่าต้องมาศึกษาให้รอบรู้ในเรื่องขันธ์ห้านี่แหละ การเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยผมบอกว่าเร่งเร่งด่วนที่ต้องเราต้องมาเรียนรู้เนี่ย เรียนรู้เรื่องอะไรก่อน ผมบอกว่าเหตุที่ต้องมีพระเจ้าและธรรมวินัยอยู่ในโลกเนี่ย พระเจ้าบอกถ้าธรรมชาติสามอย่างไม่พึงมีอยู่ในโลกไซ ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ธรรมชาติสามอย่างนั้นคืออะไรเล่าคือชาติชราและมรณะก็คือทุกขอริยสัจ ภิกษุทั้งหลายธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้แลถ้าไม่มีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ภิกษุหลายเพราะเหตุใดแลที่ธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ในโลก เพราะเหตุนั้นตถาคตจึงต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วจึงต้องรุ่งเรืองไปในโลก ต้องเข้าใจว่าพระเจ้าเนี่ยเกิดมาแก้ปัญหาอะไรเนี่ยแก้ปัญหาสามอย่างก็คือ เรื่องความเกิดเรื่องความแก่เรื่องความตาย พระเจ้าเกิดมาเพื่อมาแก้ปัญหาตรงนี้ เนี่ยพระองค์เห็นแล้วว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นของอยู่คู่โลกเนี่ยแต่ว่ามันมีไม่หนทางที่จะออกจากตรงนี้เนี่ย พวกผมมองพิจารณาเห็นว่า มันมีกลางวันยังไงกลางคืนมันก็ต้องมีมีกลางคืนยังไงก็ต้องมีกลางวันเนี่ย ทางออกไปจากสิ่งที่เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันน่าจะมีเนี่ย พระองค์ก็เลยออกจากบ้านจากเมืองมาไปเข้าป่าเพื่อแสวงหาหนทางเพื่อการพ้นทุกข์เนี่ยพระองค์ก็ใช้เวลา ศึกษาประพฤติปฏิบัติอยู่หกปีเนี่ยจึงค้นพบของทางตรงนี้ พระองค์จึงมาสอนพวกเรา ให้พาเราออกจากความเกิดความแก่ความตาย ถึงบอกว่าพุทธศาสนาพระเจ้ามาสอนเนี่ยมาสอนเราให้รอบรู้สองเรื่องให้รอบรู้ทุกข์กับทางพ้นทุกข์ จริงๆแล้วพุทธศาสนามันเน้นอยู่สองเรื่องแค่นี้คำสอนของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยมาสอนให้รู้ทุกข์เนี่ย ให้รอบรู้ว่าการเกิดเนี่ยมันเป็นทุกข์ พระเจ้าบอกว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป ได้เกิดแล้วก็ได้แก่ได้เจ็บได้ตายตามมาต้องประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักต้องพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รัก การที่สัตว์ทุกสัตว์ได้การเกิดมาเนี่ย เอาเป็นว่ามนุษย์ทุกคนได้เกิดมาเนี่ยทุกคนร่ำรวยเสมอกันก็คือความทุกข์เนี่ย ไม่มีใครพ้นไปจากความทุกข์ตัวนี้ได้ คนจนก็ทุกข์แบบคนจนคนรวยก็ทุกข์แบบคนรวยเนี่ยคนจนก็ทุกข์ต้องแสวงหาทำมาหากินคนรวยก็ทุกข์ทำยังไงจะทำทรัพย์สินที่มีอยู่ให้มันงอกเงยยิ่งขึ้นทำยังไงทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วจะไม่ให้มันเสื่อมสลายไป ต่างคนก็ต่างมีความทุกข์กันคนละแบบ สิ่งที่มนุษย์ทุกคนเกิดขึ้นในโลกร่ำรวยเสมอกันก็คือความทุกข์นั่น ไม่มีใครที่บอกได้เลยว่าตัวเองไม่มีทุกข์เนี่ยไม่มีนอกจากว่าคนที่มองไม่เห็นทุกข์แค่นั้นน่ะมองไม่เข้าใจเรื่องทุกข์ ถึงบอกว่าตัวเองไม่มีทุกข์ บางคนก็บอกว่าเรากินดีอยู่ดีเรามีชีวิตอยู่ดีเนี่ยไม่เห็นมันจะทุกข์ตรงไหนเนี่ย เราก็มองต่อไปซิว่าไอ้สิ่งที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่เที่ยงแท้ถาวรกับเราตลอดไปไหม ตัวเราที่ยึดว่าของเราเนี่ยมันจะอยู่เที่ยงแท้ถาวรตลอดไปไหมเนี่ย เราในยุคนี้อย่างมากก็ไม่เกินร้อยปีก็ต้องทิ้งรูปร่างกายนี้ให้ไป แล้วพี่นายเห็นเนี่ย คำว่าทุกข์คำว่าทุกข์ของพระเจ้าเนี่ยคือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเดินไปสู่ความดับเดินไปสู่ความแตกสลาย นี่คำว่าคือทุกข์ในพุทธศาสนา ไม่ใช่แค่ทุกข์ก็คือแค่ทุกข์กายทุกข์ใจแค่นี้ไม่ใช่คำว่าทุกข์ของพระเจ้าก็คือ ทุกสิ่งที่อย่างที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเดินไปสู่ความดับ เดินไปสู่ความแตกสลายเนี่ย สิ่งเหล่านี้บางอย่างก็ต้องอาศัยอาศัยเวลาการเวลาเนี่ย อาจจะอยู่นานหน่อยร้อยปีพันปี ถึงจะแตกสลายแต่แต่บางอย่างก็ แตกไปได้รวดเร็ว คำว่าทุกข์ให้เราเข้าใจอย่างนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้ว เดินไปสู่ความดับเดินไปสู่ความแตกสลายมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนี่คำว่าทุกข์ในพุทธศาสนา